สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาอัปเดตให้ชมกับฟักทองที่ปลูกหน้าแล้งนะครับ ซึ่งฟักทองจุดนี้เนี่ย ผมได้ทำคลิปออกไปตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับก็คือมีการรองพื้นหลุมด้วยปุ๋ยคอก สักประมาณ1ถ้วยนะครับ แล้วก็มีขี้เถ้าจากเตาถ่านอีก1กำมือคลุกเคล้ากับหน้าดินนะครับเสร็จแล้วก็เอาฟักทองเนี่ยเอาเมล็ดฟักทองเนี่ยหยอดลงไปหลุมละ2เมล็ดนะครับก็งอกทุกต้น ปลูกไม่เยอะครับแค่5หลุม10หลุมปลูกเพื่อ ตอบคำถามด้วยว่าฟักทองเนี่ยมันสามารถปลูกหน้าแล้งได้หรือไม่ปลูกได้นะครับฤดูกาลที่ไม่เหมาะที่จะปลูกฟักทองก็คือช่วงที่ฝนตกหนักนะครับเพราะว่าฟักทองเนี่ย ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะแต่ถ้าสวนไหนเนี่ยมีการยกร่องก็สามารถปลูกได้ตลอดฤดูกาลครับ ขอเพียงแต่เราต้องขยันรดน้ำหน่อยซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์สูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งที่ผมใช้มาประจำนะครับนั่นก็คือ พอฟักทองเริ่มมีใบประมาณ 7-8 ใบประมาณนี้นะครับผมก็จะตัดยอดทิ้งเพื่อกระตุ้นให้ แตกยอดใหม่ให้แตกตาข้าง ซึ่งจะทำให้ฟักทองที่เราปลูกเนี่ยต้นเดียวมีผลผลิตสูงครับเหมือนกับการตัดยอดถั่วตัดยอดบวบที่ผมเคยทำออกไปในหลายคลิปวิดีโอนะครับก็ทยอยตัดยอดจะเห็นว่าฟักทองโซนนี้เนี่ยแปลงนี้ไม่ได้ไถนะครับก็คือขุดปลูกเลยก็ยังเจริญเติบโตดีและที่สำคัญสังเกตใบครับ ใบจะไม่ค่อยมีโรคแมลงมารบกวนเพราะว่า อานิสงส์ของขี้เถ้าจากเตาถ่านนั่นเองมันมีความเป็นด่างครับช่วยไล่แมลงได้เพราะแมลงเนี่ยมันไม่ชอบทั้งกรดและด่างนั่นเองแถมยังช่วยปรับสภาพดินช่วยลดความเป็นกรดในดินนะครับการใช้ขี้เถ้ารองพื้นหลุมบวกกับปุ๋ยคอกถือว่ามีประโยชน์มากอย่าลืมนะครับใครที่ปลูกพร้อมกับผมในคลิปนั้นก็ลองตัดยอดแบบนี้ดูแบบที่ผมทำในคลิปนี้เลยแล้วมาสรุปผลว่ามันจะดกจริงไหมเดี๋ยวคงได้อัปเดตให้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ